ครับนี่ครับไฟลุกขึ้นชวดชวนเลยบาดนี้เปิดไฟเปิดฝาเหล็กเลยบาดนี้ จุดตั้งแต่สิบโมงครับใช้เวลาไปประมาณยี่สิบห้านาที จุดโดยไส้นี่ครับนี่นี่นี่ ไส้อันนี้นี่อันนี้ก็ประท่านหมดดียาวอยู่ประมาณอ่าสองคืบ สองอันอันนี้หมดไปแล้ว อันนี้ว่าหมด ก็เลยดึงออกมา นี่ไฟครับลุกเปิดฝาใหญ่เลยบาดนี้ เปิดฝาใหญ่พ่อเปิดหู้ หู้หกหู้ครับนี่ หนึ่งรู สองรู สามรูสี่รูห้ารูหกรูเปิดเลยครับนี่ นี่ไฟกำลังลุกขึ้นมาเดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิ อ่าเอาฝาเหล็กปิด นี่ไฟลุกอุ้ยเบิ่งที่แหละครับ นี่ไฟกำลังติดก็เนื่องจากว่าข้างล่างมันเป็นไม้ ไม้ประคามนี่แหละครับที่ว่าอ่าเผาบ่ใหม่เนาะ ผมก็เลี่ยง เลี่ยงไว้ขึ้นมาประมาณศอกสองศอกแล้วก็ความยาวก็ประมาณสองศอกคือกัน ไม้สลับกันแล้วก็เอาไม้นี่ละไม้เปียกโอ้ยไงแห้งไงไง แล้วลูกถ้าผุนลูกไฟแห้งก็ลุกลูกดีแห้ง เดี๋ยว จักหน่อยก็สิปิดก่อนเนาะเดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อน อ่าก็ปิดฝาเหล็ก ไปแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันเอา อ่าดินลงอยู่ครับ นี่ บ่ทันเอาดินดินลงอยู่ก็ปล่อยไปจักประมาณสักสิบนาทีก่อน ส่วนข้างหลังนี่ครับผมเอาลงไปแล้ว เอาดินปิดอันนี้ไปแล้วอันนี้สังกะสีที่ว่าแผ่นเหล็กมันยังยาวพอหอดนะครับผมก็เอาสังกะสีไว้ กับปิดช่วงท้าย แต่ว่าแปลกใจคือว่า ควนคือบ่ไม้หอดนี่เนาะ <coughs> แต่ว่าอยู่ข้างหน้าอ้าวบ่เป็นหยังเดี๋ยว ก็สิเอา ขี้ดินไล่ปิด ไล่ปิดข้างหน้านี่ควนออกหลายๆนี่ เอาดินเปียกนี่ล่ะ ปิดไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวก็จักหน่อยก็สิ เพราะอันนี้ไปแล้วก็สิเอาดินแห้งปิดตามอีกเทียหนึ่งโรยไปอีกเทียหนึ่ง เพราะว่าหูมันบ่สนิทนะครับ มันยังเป็นหูใหญ่อยู่นะครับหูขอบ ลม ตั้งฝุ่นก็บ่ทันออกเพราะว่าบ่ทันปิด อันนี้มันยังออก ทางนี้อยู่ อืม ก็ถือว่ารอบนี้ คันว่ามันติดดีก็คือดี <laughs> คือสิบ่มีรอบสองรอบสามนะครับนี่นะ เพราะว่าหลังจากที่ อ่าเผาข้าวก้อนนั่นสามรอบ เปิดฝาเหล็กสามรอบเลยรอบนี้ก็เลยเปิดฝาข้างไว้ แล้วก็เดี๋ยว อ่า รอสักพัก สักพักนี่ก็ประมาณสัก ห้านาทีสิบนาที เพราะว่าผมเบิ่งแล้ววังหันคือสิเห็นคือกันนะเนาะไฟมันติดข้างล่างขึ้นมาแล้วล่ะ ติดอันไม้ถ่านที่มันบ่ไหม้ ผมก็เลี้ยง มาเลยมันสิมีตอนใหญ่อยู่คันว่าผู้ใดเห็นนั่นล่ะผมก็เอาท่อนใหญ่วางข้างล่างคือกัน ไล่มาเอาควนไปแล้วควนไปแล้วนั่นน่ะ ควนมันไหลไปแล้วนะครับ ออกไปแล้วทั้งนั้น สิเบิ่งว่าข้างหน้ามันสิยุบบ่ คันว่าหน้ามันบ่ยุบก็คือดี แต่ยุบในที่นี้คือว่ายุบเป็นเทานะครับเพราะว่าข้างหน้ามัน เผาไหม้ ช่วงต้นเนาะ ช่วงต้นมันก็จะเป็นการเผาไหม้เผาไหม้ให้ไฟมันติดบาดนี้ติดแล้วก็สิลามไปเรื่อยๆลมก็สิดูดเข้า ระยะเมตรหนึ่งก็สิดูดเข้าไปสองฝั่ง ตัวนี้ก็เปิดไว้ นี่ เปิดหูไว้ แต่ หูควันนี่พัฒนาอยู่ เออโอ้เตะบกม่วง นี่ พัฒนาอยู่ ต้องปิดให้สนิทหมดเนาะ ก็ยังเป็นไม้ไผ่กับขี้ดินโอบคือเก่าครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงอีหยัง ล่าสุดตัวนี้ นี่ โอ้ยลุกลุก ลุกแบบมั่นใจแฮงเลยบึ้ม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 อีกแล้วนี่ ลุกคือตั้งอันเผา เทื่อสอง โอ้ยลูกมั่นใจแฮง นี่ก็คือสิ ติดแล้วนะเนาะ แล้วก็เอาดินปิด นี่ ฟันก็บอก ให้เบิ่งเลยพัด เบิ่งพัดออกหน้าเอาให้เบิ่งกัน เบิ่งเด้อ เอ๊ะ อู้แดง นี่ก็นี่ก็ถือว่าติดแล้วเนาะนี่เนาะ เนาะ โอ้ แดงดีแดงดีแดงดี โอเคจะได้ปิด เนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอ ปิดไอ้นี่ก่อนเนาะครับ